โอนาโน
โอเค number two ละฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องตึง
ลาฟ้าหอยปังตอหึง
ละฟ้าเอ๋ย
ลาฟ้าเอ๋ย
ฟ้าห้องตึง
ฟ้าห้องตึงโอเค
โอเคโอ้ละนอ number one แล้วก็โอ้ number two ละฟ้าเอ๋ยโอเคนะ one two three
ลาฟ้าหอย
โอละนอก่อน number two number one โอละนอก่อน
โอเค
one two three
ฮอนาโนก
ละฟ้าเอ๋ย
ลาฟ้าเอ๋ย
ฟ้าห้องตึง
ฟ้าห้องตึง
ข้ามเขาซึ้งไปเกาหลี
ปะ one more one more tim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 e
ละฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องตึง
ลาฟ้าหอยฟ้าห้องตึง
ข้ามเขาซึ่งไปเกาหลี
ปากกงซึ่งเกาหลี
ฟ้ายินดีเห็นมาไซตามามาลำลอง
ไปใส่ธรรมะกินไปเลย
กินไม่ได้เอาอะเอาสองสอง work two work two work ก่อนโอ้ละเนาะละฟ้าเอ้ยโอเคนะโอเคนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
โอนาโน ลากไป
ละฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องตึง
ลาปะหายฟ้าห้องตึง
ฟ้า ฟ้า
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 เอ๋ย
เอ้ย
ฟ้า
ฟ้า
ห้องตึง
ห้องตึง
โอเคหนึ่งสองสาม one two three
ดอตรีย ฟ้าห้องตึง
อะไรวายเดือดตุยย่าเดือดตุยย่าวาย
So hard, so hard.
โอ้โอเคโอเคดื่มวิตามินวิตามินก่อน eat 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 eat
Okay, okay.
โอเค I know อันนี้ no easy เอาแบบ sing song easy
Okay.
ผมเป็นคนเกาหลีมากรุงเทพ
ผมเป็นคนเกาหลีมากรุงเทพ
เออผมมาเสพบรรยากาศที่แบงคอก
ผมมาเซไปทามีแบงคอก
อ่าบรรยากาศที่แบงคอก
ปัญญาที่ปักแบงคอก
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ที่แบงคอก
ที่แบงคอก
โอเค ผมเป็นคนเกาหลีมากรุงเทพ
What?
ผมเป็นคนเกาหลีมากรุงเทพ
ปองเป็คนเกาหลี
เกา มากรุงเทพ
มากรุงเทพ
ผมมาเสพ
ผมมาเสร็จ
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ของแบงคอก
ของแบงคอก
โอเค go one two three
ผมเป็นคนเกาหลีปัญญาก เข้าใจไหม ปัญญาโกเกาหลี
โอเค you freestyle freestyle เออโค
อ่า
Korea freestyle
อ่า อ่า no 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 ฟรีไซคนไทย
อ่ะ yeah คนไทยไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยคนไทยคนไทยเท่ากับไปเรื่อย
โอเค โอเคโอเค
Thailand same same ไปเรื่อย
โอเคครับ
you know โอเค one two three
หยุด
โอโอลนอโอลนอก่อนโอลนอก่อน
โอเคโอเค
เลือกขึ้นต้นโอลนอเข้าใจป่ะ
อ่าโอเค อยู่ที่เท่าไรคะยามาชิเร ดิโอสุร
อะไรอย่ามาชิเลเนซูลิง
ี
มึงไปเอาจาก ไหน
I I I study
อย่ามาชิเลเนซูลิงมันไม่ใช่กอลัม มันไม่ใช่เกาหลีเอาเกาหลีเกาหลีเกาหลีฟรีตาย
อ่าโอเคโอเคโอเค
sing song
อ่าโอเคโอเค
อย่ามาซูลิงเลยซูลิง
안녕 내 이름은 사이타마야. 모두들 만나서 반가워. 나는 태국에 놀러 왔어. 너희들은 날 보고 있어. 왜 내 방에 안 들어와? 항상 너희들은 잘생긴 사람만 찾아. What do you want? What do you want? What do you want for me? I love you ทุกคน
เอาไปเอามาเป็นทางพูดอันนี้ you know sing song หมอลำ
몰라
หมอลำ
몰라
อ่ะ yes หมอลำ Thailand หมอลำ number one you know
What? I don't know.
I big boss C E O หมอลำหนูพานวิเศษศิลป์
No papi sensi.
yeah you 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 dance dance หมอลำเนี่ย
네?
กระทืบ
What?
ไม่มีใครอยู่กระทืบเท้า ตัน ลันตันลันตัน no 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 you ปล่อยผิวตันเนี่ยทำมืออย่างเงี้ย
Okay, okay.
เนี่ยเดินอย่างเงี้ย กระดิกนิ้วกระดิกนิ้วกระดิกนิ้ว
First, okay, I see.
เร็วๆ run run fast fast ตัน ลันตันลันตันลันตันเฮ้ย one one one
Ah, ah, okay.
one foot ตันตันลันตันลันตันยกดิยกดิ
Okay.
เออตันลัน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 ตัน อ่า
Ah, I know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 . One brother dance.
ไอ้นั่นโอเคไหม
Tan tara tan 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 tara tara tan tan tan.
โอ เค โอเคที่มึงจักไว้เนาะ เขาติดตัวน้อยกี่สูตรวะ อย่าพึ่ง กูเซ็กซ่าซะก่อน ติดซ่อนติดซ่อนก่อน ลามีลามีอะไรเงี้ย
เข้าเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจมึงยังมาถามไปเข้าใจไหมกูเป็นคนอีสานเด้ๆกูจะบอกเข้าใจแต่กูเห็นท่านเป็นซื่อ Yeah, good.
Good.
Good. โอเคโอเคโอเคมา
Good. โอเค
number one ก่อน number one ก่อนคราวนี้มาเริ่มลำก่อน มาเริ่มลำก่อน เมื่อกี้ Dan you remember Dan?
Yes.
อ่ะ you sing a song remember? โอ้แล้วเนาะโอ้แล้วเนาะ
อ๋อมาบ้าบ้าแตงโม
โอ้โอ้มึงฉีบักแตงโมอหย่างโอ้แล้วเนาะหมอลำนี่แหม
So not you out of frame.
อะ
You out of frame.
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่ะมีใคร พี เค ได้ไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้มีไซตามะได้หนึ่ง
แต่ว่ามันไม่ได้ไลฟ์
ไม่ <laughs> มันเชิญได้เอาไปครับ
แต่ที่จริงๆมันดูได้หลายคนอยู่นะ
แต่มันมันมันเชิญผู้ชมได้
อ่าโอเค you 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 music I I I sing song
เออ
โอเคเอาเอาไหนเอาไหนเอาไหนมา
อ่าใช่ โอเคโอเคอ่า
โอเคไหนมา
แม่มา
เจ้ามึงฉีเดียดเป็นน้ำหนามึงกูห่างคือผีนี่บักโลนบักโกยทะโยงบักพทิโชค
อ๋ออ๋อ
เอาแป้งมาวันนี้เอาแป้งมาทามาหน่อย
โอเคเออเออ
แป้งมาบักประสิทธิ์โชค
โอเคโอเค
ฉีเดียดพวกนั้นพวกนี้
อ๋อ
โซโลไลท์โซโลไลท์แคนแคนอยู่ใน
โอเค
music แคน number one Thailand โซโลไลท์โซโลไลท์
โอเคครับ From my job.
Yeah, I'm ready.
โอเค
Easy easy.
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้ยนี่นี่นี่อยู่อยู่อยู่นี่นิ้วนิ้วเปลี่ยนเปลี่ยนเมโลดี้เมโลดี้โน้ต
อ่าอ่าโอเคอ่าโอเคโอเคโอเค
โดเรมีฟาโซลาที
อ่าโอเค I know I know.
ไอ้หน่อยโอ้ยจะเป็นมึงเก่ง
โดเรมีฟาโซลาซี
เออเอ้าเชี่ยพังเนี่ยเพิ่งซื้อมาด้วยแคนดำอุ้ยแตกเลยยัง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 เดี๋ยวมันเบาเก็บไว้ให้ดีหน่อยเดี๋ยวพังเอาไปเป่า
โอ้ โอเคครับ
มึงแตกมันดูหน่อยโอเคมา I'm ready.
โอเคครับ
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ย โอ้ยละน้องค่านี้มึงเอาไว้ทำไมค่านี้มึงเอาไว้ทำไม two two นี่นี่เมโลดี้เมโลดี้สองฝั่งสองฝั่ง
อ่า two อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคอ่า
you know สองฝั่ง
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออมึงอย่าจับว่ามันโอ้ยมันพวกถือปืน
โอเค
โอเค one two three โอ้ยโอ้ยละน้อละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายบินข้ามไทยไปญี่ปุ่นไปฮอดแคมเมอรูนแม่ผมนั่นอยู่พี่เกาหลีเจ้าเว้าคอยหาก็เลยขึ้นลัดฟ้าไปเมืองโซหาคนตามเมืองสยามไทยแลนด์เฮาจังแม่นเศร้าน้ำมวนแล้วเมื่อก็เลยจับแก้วบินแซวแซวไปเกาหลีให้ของดีนำทางให้ตัวนางได้คิดฮอดคันคิดฮอด
เหนื่อยครับ
No,
เหนื่อย
I เหนื่อย I sing a song you you no stop
โอเค โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
like ลาคิดถึงห้อยกอดเคยคิดฮอดแต่น้องพี่ไอ้บินมาเกาหลีไอ้พะวงคือทอดเจ้าผู้สาวนั้นเจ้าบ่คือแล้วโอ้ยผู้สาวเอ้ยกูกู
I know I know
มันโน่อย่างฮะ
<laughs> I know
เออกูอย่างงูขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออมึงอย่ามาโน่โน่มึงมึงเก่งทุกอย่างเลยรู้ทุกเรื่อง
ใจเย็นใจเย็น
เออ
ใจเย็น two thousand people see me.
เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอไอโนไอไอโนแค่ไอโนแค่
No, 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 call police, call. Don't care.
เออได้แค่
No care, care ทุกคน
เจอมา โอเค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  you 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 touch say hi say hi you say hi
โอเค ทุกคนสวัสดีครับ
อ่า
ผมชื่อไซทามะครับ
อ่า
อ๋ออายุยี่สิบเจ็ดปีครับยินดีที่ได้รู้จัก
อ่า
อ๋อ follow ไซทามะทุกคนโอเค Many many see um, my broadcast. Come to my broadcast. Very สนุกไหม everyone.
อ่าอ่า
Oh.
โอ้ขายของเลยใจ
Okay.
โอ
หมุนหมุนโอ้โอ้โอ้
้
คืออะไรอ่ะแอคแอคเขาเป็นที่ตามมันเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องซูมไม่มาอีกแล้วอ๋อ อุ้ยหมอนี่มันหาเรื่องเลยมันยากมันเย็นจริง อ่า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  โอเค โอเค มันขายของมาแล้วก็ไป
โอเค Say hi you say hi
Yes. Say hi.
ไปไป ครับ
Not focus.
ฮะ
อ่าโอเคทุกคนเก่งมากเก่งมาก Yes ได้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 
เขาว่าทำไมภาพเบอร์เบอร์
เมื่อกี้หมุนให้ไฟมันมันต้องหมุนให้มันโฟกัสโทรศัพท์ มันกลับมา
เดตมะ
ครับ
you have girlfriend
Don't have a girlfriend. Please, I want a girlfriend. Thai girlfriend. ทุกอ่า
สเปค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 อยู่ same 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 same
Spec Who spec? Me spec? My spec?
อืม อืม
Uh, my spec one hundred sixty-five centimeter and fifty-five kilogram low mark. Yes, finish. I'm from from Korea.
คืออะไร วะ
Yes, spec finish. Spec, what spec?
มันมันพูดว่าอะไรทุกคนคอมเมนต์มาหน่อย อินทมาว่างนะแต่มันขอไม่ได้ทุกคนมัน
Ah, my girl type.
คือพี่ยังมองเห็นทุกคนไลฟ์อยู่เลยตอนเนี้ยเครื่องพี่อะ
Uh,
ไม่เห็นแต่ผม
not not a girl.
ผมไม่ได้
Not a girl.
ฮะ เอ่อน่ารัก girl
Yes.
โอเค same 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 ใคร
Same same.
same same ใคร same same who same same who Thailand you speak and uh, young girl to me you see
Uh, uh, very many. Uh, mm, mm, fun. Same people.
ปังปอน
Fun, fun. People my uh pen
เช ฟ กุ๊กปังปอน
actor, actor, actor fun.
ใครวะ ฝน
Yes, fun.
โอ้ ว้าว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  you like พี่ฝนโอ้
Why?
เอ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
And one brother type, girl type.
I me
Yes.
Um me?
Yes. Sexy girl.
Non sexy girl, non sexy girl. I I I now now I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  know life um Thailand girl. I like uh, Europe, Asia, the
Ah.
Taiwan, Korea, Japan, Europe
<laughs> What do you want?
นะ China, Europe
อ่า
the remix remix ลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าทุกคนเจ้าชู้
อืม
everyone. Okay. เจ้าชู้ speak speak speak.
อืม
Okay. เจ้าชู้ bomb brother. Okay.
No เจ้าชู้
No, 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 I know, I know.
No เจ้าชู้ no เจ้าชู้ I good boy.
No, no, no. See, uh, direct message, many, many, many girl. <laughs> No.
No. มึงสิมึงเห็นมึงเห็นน้ำกูตอนไหนเห็นน้ำกูตอนไหนกูบ่ได้เล่นมึงเห็นนี่ทีอ่ะหืมทุกคนมัน
<laughs>
อินอินวา
มัน
พี เค อยู่
มันขอได้ไหม
วันนี้ไม่ได้
เอ้ยนี่ไงมีคุยอันว่างคุยอัน
Ah.
คุยอันว่างอยู่คุยอันว่างอยู่ไงเรามาแป๊บเดียวเราก็ไปแล้วเนี่ยเราจะไปนอนวันนี้ถ่ายถ่ายละคร
เออ
ไม่เหม็นมันไม่ได้เหม็นขนาดนั้นไอ้ไซตามะมึงอย่าเป็นบ้าเลยนี่นี่ห้ามออกห้ามออกระวังระวัง
Ah, no, okay, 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 okay. No open, no open, no open. Okay, okay, I know, I know.
ไซตามะ big size.
Yes, I know. Big size.
โอ้ I know.
จริงๆ My ex-girlfriend say, oh, Saitama, very big, very big, very big.
คุยอันก็ พี เค อยู่
Oh my god. มีใครอีกวะโซอาโซอาโซอา
สวัสดีไม่เป็นไร
ยู สี่เก้า
Huh?
ยู สี่เก้า
Sick, huh?
สี่เก้าไซส์
Ah, sick. Ah, size.
forty forty nine
I don't know my size.
U forty nine
forty-nine?
อืม
No, no, no. Very big.
What size?
I don't know. I don't know my size. forty-nine?
อืม same same.
Yes, same. Yes, same. ทุกคน same my ham. Same my.
เดี๋ยวแบนแบนฟลาย
Okay, okay. Same my important. Same my leg. Same my leg ทุกคน Okay.
I same same.
Go home. Go home. Why is it so big?
Yeah. I same.
No, not say.
จริงๆ I same same.
Okay. I believe.
Yeah. เอาว่าละวัดมา I want to see you. You want to see me now?
Okay.
มามา you you open, you open.
อ่าเป็นเป็น I I open.
No no no
Oh, okay, okay.
no มันสิแบนเฮาได้เนี่ยเขาบอกว่าคุยอันบ้างแล้ว ขยับเข้ามาขยับเข้ามาไอเอาแสงสวยไหมครับทุกคนวันนี้ไม่ได้มาขายของอะไรนะวันนี้มาคุยกันสบายๆผมมี plan ว่าจะ I want some uh, cookie cookie
쿠키?
cookie and small rice
음.
อืมพ่อลุงหนูอกหักคืออะไรวะใครอกหักวันนี้กล้องสวยมากขอบคุณครับไม่เป็นกล้องใหญ่ไงร้องเพลงให้ฟังหน่อยไม่ไหวแล้วเหนื่อยปลายฟ้าปล่อยวันที่สิบยี่สิบเจ็ดนะฮะมันเกิดจากที่ไหนกรุงเทพครับอยู่ฮออะไรนะไอ้ไผ่
ไอ Unformat Studio ครับ
อันไม่หมายหมายถึงว่าวันเกิดที่จัดอะ
อ๋อมันไอ้มันมันจาก Unformat เดี๋ยวอ๋อที่แบบ
อ๋อ Unformat Studio
ใช่ครับอ๋อ
ฮอ Unformat Studio เมื่อไหร่จะได้ดู Song Rider ย้อนหลังยังไม่รู้เลยค่ะคอนเสิร์ตย้อนหลังใช่ไหมอินทวาก็ว่างแล้ว
ของผมมันชื่อนี้ใครง่าย
วันเกิดมี live stream มันกด พี เค ไม่ได้ทุกคนแล้วทำไงเนี่ย
อ๋ออันนี้เชิญได้
아!
แทนที่
아!
เป็นคอมพิวเตอร์มันต้องมันต้องเชิญได้สิแทนที่เป็นกล้องสวยจะได้ พี เค ดีๆโอ้ยมันคือยากแต่ของซิสเตมไลท์มันยังชวนได้เลย
อืม
ใช่ไหม
มันขายของอยู่
เดี๋ยวผมก็ไปนอนแล้วครับทุกคนวันนี้แค่แวะมาเล่นกับน้องเฉยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเสร็จงานไปเราจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง Why Friend you เขาบอกว่ากด พี เค ในคอม
ใช่แต่มันกดไม่ได้
ทำไมไม่ได้ ทำไมต้องเป็นที่กู ของไอ้ไซยังได้
โอเค
ขอน้องเอ้ย
พี เค
I want to พี เค
아, 오케이, 오케이.
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างช่างไซไปทำนะฮะ
พี เค
ช่างไซ
นี่ว่า พี เค วิทย์คุยกัน
Korean.
เนี่ย
Korean now have a P K. And
อินวาอินวาชีแดนชีแดน
Inwa, Inwa.
เนี่ยมันมันว่าเสื่อมมัน
เหนื่อยมากครับถ่ายละครสามวันติด เออ
어,
แต่
maybe Inwa.
แต่ก็โชคดีครับที่มีงานทำ มีงานทำมีเงินเก็บ มีเงินไปทำธุรกิจที่ชอบ พี่เบิ้ลพ่อลุงหน้าเหมือนเทคยอน ทู พี เอ็ม ทู จริงเหรอ
Maybe.
บอสหล่อมากเสียงแซ่หน้าเวทีขอบคุณค่ะ
Friend, right?
No
Oh, friend, right?
พ่อกับแม่คงจะภูมิใจในตัวเจ้าขอบคุณนะครับ วันไปงาน meeting นั่งรถไฟกับขับรถไปไหนดีกว่ากันเขาถาม รถไฟไหม
ไปแล้วพี่
วันที่ไปงาน meeting
มันต้องต่อรถเข้ามาเหมือนกันหมดเลยพี่ ก็ได้หมด มันแล้ว
ถ้าอยากถ้าใครไม่ได้มาอยากดู live stream ก็สามารถดูได้ทางบ้านฟ้านะครับ ผมโพสต์ไว้อยู่มันจะมีช่องที่สามารถเข้าไปนอนรอในบ้านฟ้าได้เลย I want to sleep.
Want to sleep now? <laughs> Okay, okay, okay. Sleep, sleep, sleep.
นวดหน่อย support หน่อยนวดหน่อย เดี๋ยว
ตัวของไอ้ไฟมันขึ้นขึ้นเลยนะ
ไปไปไปยืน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 
Okay.
โอเค
Uh, give me one hundred fifty baht.
โอเค
Okay?
โอเค
Okay.
เดี๋ยว you work for me I พาอยู่แบบ go ทำงาน soft เดี๋ยวกำลังจะพาไทตามะนะครับ ไปเล่นเกม Good Town Good Town
เออ
แล้วก็ เอ่ออะไรนะ ให้ ผมกับอาจารย์น้ำจะซื้อคอมพิวเตอร์ให้ไซตามะ ให้น้องแต่ว่ามันต้องกลับไปที่
ชื่นใจ
เอ่อ go to มันจะต้องกลับไปที่นี่ก่อน ไปที่อะไรนะ เกาหลีก่อน
เกาหลีก่อน
เดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะพาน้องน้อง stream ก่อนนะวันหนึ่งเนาะซ้อมเสร็จไปเนาะ
ใช่
อืมพามาลองเอ่อเล่นๆก่อน ที่งาน meeting ที่จอดรถรถเยอะไหมครับ ไม่แน่ใจเลยครับ แต่ว่าเยอะนะมันกว้างอยู่นะ stream เกมผีกับไซตามะน่าสนุกเออน่าสนุกจริงแต่ว่าเล่นพาเล่นกูดทาวก่อน มันจะได้พูดภาษาเกาหลีสนุกสนุกว่าเบิ้ลมีพี่น้องไม่มีครับ เบิ้ลมีพี่ชายหนึ่งคนครับ ให้ไผ่สรุปได้ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้พี่มันรายชื่อไม่ขึ้น
หมายถึงไม่ได้คนที่เราอยาก พี เค
ใช่
ไซตามะอยู่ stream account อยู่โอเค
어, 오케이.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไลฟ์สดของ account ไซตามะเดี๋ยวกล้องเดิมนะครับ น้องจะได้มีคนติดตามน้องด้วยบ๊ายบายนะทุกคนนะบ๊ายบายนะ
Change.
อย่าเชงเชง
오케이, 오케이.
account อยู่
오케이, ทุกคน see you, see you, change.
see you see you.